มาดูการตั้งค่าของปั้มลมหยอดเหรียญนะครับ นะเราต้องกดรูป ตัวรถยนต์นี่นะครับนะฮะ แล้วก็เวลาก็จะเดินไปนะครับ1 ถึง 10 วิเราต้องกดในช่วงระหว่างเวลาที่เดิน5 ถึง 10 วินาทีนะครับจะเข้าโหมดตั้งค่า นะครับเดี๋ยวต้องกดให้ดูนะครับ ผมกดรูปรถยนต์เสร็จแล้วนะครับเวลาจะเดินไปเรื่อยเราต้องกดปุ่มนี้ นะฮะตรงมุมขวาบนเนี่ยนะครับเมื่อเวลาผ่านไป5 ถึง 10 วิ นะครับแต่ถ้ากดไม่ทันก็ต้องเข้ามาตั้งใหม่นะครับอันนี้น่าจะกดไม่ทัน นะครับ เราก็ต้องมากดใหม่นะครับ กันคนกดเล่นนะครับ นั่นฮะ นะครับ ก็จะเข้ามาแล้วนะครับอันนี้คือค่าที่เราตั้งได้นะครับอันนี้เป็นขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำนะครับเราเปลี่ยนได้นะครับ สมมติผมเปลี่ยนเป็น3 บาทนะครับนะเวลาที่หยอดนะครับอันนี้ผมลองลดเหลือสัก10 วินาทีนะครับ นะฮะ10 วินาทีแล้วก็แจ้งเตือนสัก10 วิแล้วกันนะครับ นะฮะ แล้วก็เวลาตัดนะครับ ผมเอา10 วิหมดเลยนะครับเมื่อเราต้องการตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับเราก็กดไปที่ กดปุ่มโฮมนะครับกลับไปที่เมนูนะครับ นะฮะอันนี้ก็คือ3 บาทนะครับ อันนี้ผมจะลองหยอดเหรียญดูนะครับ1 บาทนะครับนะฮะ หยอด3 บาท อีก2 บาทนะครับ นะฮะก็เวลาก็จะทำงานนะครับบาทหนึ่งคือ10 วินาทีที่เราตั้งไว้ นะครับ นะเมื่อเวลาเดินถึง10 วินาทีก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับซึ่งในช่วงนี้เราสามารถจะหยอดเหรียญเพิ่มได้นะครับอันนี้ผมลองหยอดไป1 บาทนะครับ เวลาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับยอดเงินก็จะเพิ่มด้วยนะครับ อันนี้เราดูนะครับเมื่อถึง10 วินาทีที่เราตั้งไว้ ก็จะมีการแจ้งเตือนออกมานะครับ อันนี้ก็จะแจ้งเตือนมาแล้วนะครับถ้าเราไม่หยอดเหรียญเพิ่มนะครับในการก็จะเดินลงไปเรื่อยจนกระทั่งตัดนะครับ ตัดระบบ นะครับแล้วก็จะกลับไปสู่หน้าจอหลักนะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดผู้ใช้เนี่ยหยอดเหรียญไม่ครบ3 บาทนะครับตัวระบบก็จะตัดนะครับ อันนี้ผมลองหยอดแค่บาทเดียวนะครับ ระบบก็จะตัดตามที่เราตั้งไว้ในเมนูตั้งค่านะครับ นะครับอันนี้ตัดละนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเข้าไปตั้งค่านะครับจะกด รูปรถยนต์นี้นะครับนะแล้วก็นับไปประมาณ วินาทีที่5 ถึง 10นะครับ นะครับ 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 อันนี้คือค่าที่เราตั้งไว้นะครับเมื่อกี้นี้นะครับนะฮะ ทีนี้ผมจะลองปิดไฟดูนะครับแล้วดูที่ว่ามันยังจำค่าได้ไหมนะครับ นะครับแล้วก็กดใหม่นะครับกดรูปตัวนี้นะครับแล้วก็เข้าไปดูนี้ นะครับ นะฮะอันนี้คือค่าที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นี้นะครับก็จะเมมไว้ไฟดับก็ไม่หายนะครับ นะนี่คือวิธีการตั้งค่าของปั้มลมหยอดเหรียญนะครับ